สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องผักอินทรีย์ศาสตร์พระราชาบ้านร่องฟองจังหวัดแพร่เหมือนเดิมนะครับอ่าวันนี้เราจะมาติดตามผลนะครับตัว ไอจุลินทรีย์จอมปลวกนะครับที่เราทำไว้น่าจะ ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ ทีนี้ มามาดูนะครับวันนี้จะเติมอาหารนะครับไม่ได้ไม่ได้มาดูวิธีทำวิธีทำถ้าใครอยากจะดูหรือยังไงก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผม ทีนี้มาดูส่วนที่ผมทำแล้วประมาณสองอาทิตย์นะครับ อ่าทีนี้ หน้าตาเขาจะเป็น ประมาณนี้ครับมีมีฟอง มียิวมียีสต์อะไรขาวๆนะครับ อ่ากลิ่นของเขาก็จะออก เปรี้ยวๆนะครับมัน มันข้าวดองอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าหอมนะครับไม่ไม่ได้เหม็นนะครับอ่าตัวนี้นะครับเราเติมตัว ข้าวหุงสุกนะครับเย็นแล้วนะครับให้เขาเป็นอาหารนะครับ ถ้าอาหารเขาหมดนะครับ ตัวเขาก็จะตายแล้วมันก็จะเน่า แล้วมันก็จะเหม็นนะครับว่าเคยผมเคยมีผมทำไว้ครั้งหนึ่งแล้วพอดีผม ผมทำหลายอย่าง จัดนะครับผมก็เลยลืมเติมข้าวนะครับเปิดปิดไว้เลยนะครับประมาณเดือนกว่าพอเปิดอีกทีหนึ่งก็คือ ข้างในจะกลายเป็นสีดำนะครับดำหมดเลยแล้วก็เน่าแล้วก็เหม็นนะครับเหม็นมากนะครับก็คือใช้ไม่ได้นะครับก็คือถ้าอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้นะครับอ่า ตัวนี้จะน่าจะมีเป็นกรดเปรี้ยวนะครับตัวนี้เอา ลดค่าหญ้าอะไรเงี้ยได้ครับแล้วก็ลดต้นไม้ก็ได้นะครับส่วนของ คุณสมบัติอะไรต่างๆครับก็จะ ก็ได้จะรู้กันแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาเดิมเติมข้าวเขานะครับอ่าต่อดูนะครับ อ่าทำไมถึงเติมข้าวนะครับอ่าข้าวเนี่ยผมใส่ไปประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับแล้วมันเหลือนิดเดียวนะครับแล้วพอดีผมเอาน้ำมาเติมเพื่อว่าเราจะได้เอาน้ำเข้าไปใช้นะครับอ่าตัวนี้ทำแล้วทำเลยนะครับไม่ไม่ไม่ต้องทำบ่อยๆนะครับ อ่าไม่เหมือนพวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยอย่างเงี้ยครับหมดแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องหมักใหม่ อ่าตัวนี้ เรา ต่อเชื้อเขา ไปได้เลยนะครับก็คืออ่าให้อาหารเขาตลอดนะครับเอาข้าวมาเติมแล้วก็เติมน้ำข้าวมาเติมมาเติมน้ำนะครับสังเกตนะครับเขาก็จะเป็นขาวๆเนี่ย ก็จะใช้ได้อ่ะเดี๋ยวผม เอาข้าวมาเติมหน่อยนะครับข้าวตีเสร็จแล้ว เติมอาหารนะครับเติม เป็นตัวนี้เป็นจุลินทรีย์จอปลวกนะครับ การที่เราจะเอาจุลินทรีย์จอปลวกมาทำนะครับ วัตถุดิบที่เราจะมาทำนะครับมันก็จะมีอยู่ หลายแบบนะครับ จะซื้อเป็นแบบเป็น เป็นผง นะครับเป็นเป็น เป็นซองนะครับใน Lazada หรือของท่านอาจารย์ หลายๆท่านนะครับ ที่ผมไปดูท่านมานะครับแล้วเขาก็มีทำขายนะครับหรือว่าถ้าบ้านใครมีมีตัวปลวกหรือว่ามีจอมปลวกนะครับที่เราเรียกนะครับหลังบ้านอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาตัวดินเข้าที่ที่เป็นไส้ของปลวกครับ มามาทำได้นะครับ แค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ ขยายนะครับ ครั้งเดียวเราก็ขยายทีนี้ใส่เข้าไปแล้วเราก็คนคนเขาหน่อยนะครับ อ่ะข้าวเขาแตกๆหน่อยเขามีอาหาร ตรงนี้เขาก็จะขึ้นขาวนะครับผมก็จะเติมข้าวไปพักหนึ่งให้ ให้มันอิ่มตัวเดี๋ยวน้ำพอใช้แล้วทีนี้ ผมก็จะเอาไปขยายเป็น เป็นถังใหญ่กว่านี้นะครับ ก็จะทำไว้ใหญ่ๆเอาไว้ใช้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เวลาข้าวนะครับ ตอนนี้ถุงหุงใหม่นี่คือตอนเราเราทำนะครับผม อ่าถ้าเราตอนเขาทำเราเป็นเขาเป็นแล้วเวลาเรา กินข้าวแล้วบางทีมันไม่หมดอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องหุงใหม่เราก็เอาตรงข้าวเย็นตรงนั้นนะครับ อ่ามาใส่นะครับคนแล้วก็เดี๋ยวก็ จะไปปิดฝา ไว้ที่เดิมนะครับโดนแดดนิดหน่อยโดนลมน้ำไหลโดนแดดนะครับ โอเคครับนี่ติดตามผลการทำนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกตอนนี้ก็สามารถ เอาไปใช้ได้ละแต่ว่าผมยังไม่ใช้เดี๋ยวผมจะเอาไปขยายถังถังดำถังขยะถังใหญ่หน่อย ก็เอาไว้ทีเดียวเลยขยายทีเดียวแล้วก็ใช้ไปยาวๆเลยครับไม่ต้องได้ทำบ่อยเพราะว่า ก็จะมีจุลินทรีย์ตัวอื่นอีกที่เราทำเมื่ออ่าจุลินทรีย์จอมปลวกที่หน่อกล้วยนะครับซีสังเคราะห์แสง อี เอ็ม นะครับก็จะมีทำลงให้ดูเรื่อยๆแล้วก็จะมีอะไรต่างๆเกี่ยวกับพวกเกษตรให้ดูยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเกษตรนะครับขอบคุณครับ